ดูลายกันดูแบบนี่เราต้องใช้ ต้องแบบบุรีรัมย์เนี่ยเราลงลายบุรีรัมย์เลยรอบนี้
เดี๋ยวก่อน
บน
แม่งพอตั้งช้าก็ไม่ทันยิงเขาไอ้เหี้ย
ชุด
แม่ง
เลย
ปรับเมาส์ไม่ทัน
เฮ้ย กินเกมดิไอ้บอยไอ้สัตว์
ฮะ
มึงฟังกินเกมไอ้ต่อไป
มีอยู่ไหน
attacker
เยสเค
แล้วกูอ่ะกูจะลงตรงไหนเนี่ยติ๊กกันนะ
ไอ้
ติ๊กกันยังเนี่ย
มึงตัว
ลงฝั่งนู้นไม่มีรถนะ ไอ้ม้าเขียวไม่มีรถนะ
วงอยู่ไงกูทำวงอยู่
ฝั่งนี้
กูทำวงอยู่ไง
ลง เอาไงจะลงไหน
เอาลงเนี่ย
จอร์จโพ แล้วเดี๋ยวก็อยู่กันไม่ครบมึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยวกูลงนี่เดี๋ยวกูลงนี่กูดูให้
เมื่อกี้มึงคนแรก
ยิงไม่คมอ่ะเมื่อกี้กูคมๆแล้วกูลากเมาส์สะบัดนะตัวแรกก็ไม่ตายเลยเฮีย
ยิงไม่คมก็ต้องนอนดมหญ้าเป็นธรรมดา
อะไรครับเนี่ย
เอาโดดกันแล้วเหรอ
โดดครับ
ตกไปแล้วสิ
ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
แล้วกดชิปเลยถึงแล้ว เรื่องเดียว
บ้านกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านที่ข้างล่างเรา1 2เฮีย
มีเหี้ยตรงกูเนี่ยเพียบเลย
กูจิตวิทยาไอ้สัตว์มึงจะลงตึกไหนเข้ามาดิครับลงตึกกูเลี้ยวลงบ้าน
พี่บอยมองมันก็มีไง
อ้าวนี่ไงลงกับที่เดียวกูเลยเวนหลุดเลยกู
เฮล
บางครั้งพวกมึงก็ไม่ต้องรีบตายมากก็ได้บางครั้งก็ช่วย
ใจเย็นดี มันโดดเข้ามาข้างๆผมว่ามันกระจกแตกเพลง
เฮ้ย ของพี่อะแม่งมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงพี่เนี่ย
กระจกแตกเป็นจอมสีหน้าเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วย
ไอ้
พี่เบอร์อะไรวะ เบอร์หนึ่งเหรอ
แม่งชักปืนอยู่บนหัวเนี่ย
ผมยิงรอบครับ
ใช่ดิ
ผมยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะบนหัวพี่
เฮ้ยอยู่ข้างใน
เฮ้ย
สวย กำลังว่าจะวิ่งไป
เฮ้ย จากนิ้ววะ
นี่ไอ้สัตว์
นี่มีเสียงไป
ไม่แน่ข้างบ้านผมพี่ต่อฝากดูนะ ไม่ใช่แน่
อะไรนะ
ๆมีเสียงกระจกแตกข้างบ้านผม เหมือนมีคนโดดเข้า
ไม่เราทุบเมื่อกี้เนี่ย
ทุบทำไมอ่ะ
เราทุบจะยิงช่วยเขาไงเห็นมันแล้ว
ไม่ใช่ตอนลงมาสิเพิ่งลงมาเลย
นี่ใครมาบ้านกูเยอะเนี่ย
มีอีกเหรอ ช่วยไหมช่วยไหม
ออกมาไปเล่นที่อื่นมาอย่าเข้าใกล้ที่บอยเลยสัส
เฮ้ยผม support นะ
ไม่บอกพวกมันไอ้เหี้ยคนอื่นอ่ะ ตัดส้มแดงเรา แวงตลอด
นู้นฝั่งนู้นออฟยิงดิ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ไหน
หูตาไม่ดีกันไงวะ
อูนู่นไกลเกินพี่ นู่นนะ SW ดูนะ
ปล่อยปล่อยมัน
SW ดูนะ ไกลเกิน
ถึงที่เป็นอะไรเนี่ยยิงกัน
แต่เมื่อกี้มันลงมาสองสามตัว เหี้ยใครมึงเดินอย่างเงียบๆไปหน่อยดิ กูหลอนหมดแล้วเนี่ย
เดินเดินเดิน เดินด้วยกันก่อนก็ได้ตอนเนี้ย stick กันไว้ก่อน
เดี๋ยวหานี่ก่อน scope ก่อนไอ้ได้อันหนึ่งแล้ว
ตึกหนึ่งตัวนะถ้าที่พี่รู้ว่า ตึกอิฐอะ ที่มันมาตัวเดียวอะ
โอ้
ตรงพื้นมันมีของอะไรวะเนี่ย
ออฟฟิทัล
ใครดีโหลดอะไร
เราก็24
โอ้ ตื่นเต้นไง
อ้าวพี่บอยได้คูณ8งานเข้ามึงเจอกูได้
มีคาอยู่บ้านนี้
ยิงมัน เอ้ยเจอแล้ว
มีแล้วมีแล้วไหน มาร์ค ก่อน
ไม่ได้อะมันไกลคลิปหายในตรงยอดไอ้ สูงๆอ่ะที่เราเคยขึ้นไปแอบอ่ะออฟ
อ๋อโรงพยาบาลโรงพยาบาลดัดฟ้าโรงพยาบาลพี่
มีแค่คูณสองจะยิงได้
เฮ้ยพี่ เข้า
นะ บอทบอท
นี่บ้าน
เล่น
ตรงนี้
จ่ายิงเลย
ไหน มาร์คพี่มาร์คพี่ มาร์ค
มากดอะไร
กดเมาส์กลางเล็งเล็งแล้วเมาส์กลาง
มองกลาง
ใครระเบิดปลาวะ
เห็นบ้านแล้วเห็นบ้าน
กูนี่แหละ
mark ให้ mark บ้านให้ เอาเพราะว่า mark บ้านมา
สอง
ข้างหลังไอ้อ้อยต่อ
แม่น ไม่เห็นจริงเลยพี่ออฟ
เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวบุก
เฮ้ยของจริงว่ะพี่ชายคนเนี้ย ธรรมดานะ เก็บแล้ว
อ้าวอย่ามาลองดูกูเว้ย
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
ตรงไหน
ไหน
เนี่ย
เนี่ยไม่เห็นหรอกครับพูดว่าเนี่ย
มีอ่ะ โอเค
โอ้โหเฮียยิงโดดยิงแม่งเลยไหมไอ้สัตว์
เห็นแล้ว
หยุดยิงสักที
M24ไม่ใช่ของพวกเรานะที่ยิงเมื่อกี้
ไม่ใช่ บนเขานู่นM24อ่ะโรงพยาบาล ใครพันยาวะ
ได้ยินเสียง M24
พี่เอง
นะ ที่ได้ยินเสียง M24 อยู่ข้างหลังเรานะ
ใช่ ฝั่งตรงข้าม
ลงมา
เฮ้ยใครยิงไอ้เวน
อยู่บนเขาอยู่บนเขาเนี่ย
โรงพยาบาลยิงนี่หว่า
มันดูสนุกกันมากเลย อยากเล่นด้วย
กูเข้าบ้านก่อน
ตรงนี้ใครมาฟาร์มบ้านเนี้ย
อุ๊ยอุ๊ย
บ้านผมอะใครมาฟาร์ม
แม่ง
เอากล่องนี้ มันส่ง
โอ้ยมันยิงผมว่ะ
เห็นละ
ไหน
อยู่ไหน
ยังไม่เห็นตำแหน่ง
ไอ้เหี้ย red dot ข้างเนี่ยแม่งพากูหลอนที่หายเอาออกก็บล็อกไม่ให้มันเข้าได้ไหม
เนี่ยมันยิงอยู่ อ๋ออยู่หินอยู่หินทางหิน
เลดดอทข้างก
ใคร ขอคูณแปดได้ไหม
ดอะไรวะ
คูณ8เหรอ
อยู่กับพี่บอยอ่ะพี่บอยขอคูณแปดได้ไหมโหล
คนตรงไอ้นั่นวิ่งมาหาเราละ ทางคอนเทนเนอร์
ใครเอาคอนคุณแปดต่อมีปืนอะไรมาแลก
ทิศ50มาแล้วนะ
ไม่มีปืนมีตะโขบคูณสามเอาไหม
อ่ะ เอาเดี๋ยวฮะเนี่ยคุณแปดทิ้งแล้วเนี่ย ทิ้งออกไงวะ อ่ะ
เออ
ทิศ50มา
โป้วะ
ไม่มันมาแล้ว ผมดักอยู่ป้อมเห็ดป้อมเห็ดอยู่กับผม
เอาไป ไปเลย ให้นัดเลย
ชิดแล้วชิดมึงนะไอ้น็อต
เข้าไปแล้วน็อตนัด
เหรอ
ทางใต้บ้าน
ชิดมึงนะ
บ้านผมเหรอ
ใช่
ยิงไปน้ำมีที่อะไร
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างมันมี
นี่เหี้ย
อยู่ชั้นล่างน็อตทางซ้าย
ขึ้นมาแล้ว
ประตู เออเห็นแล้วข้างบนไปวิ่ง
ไอ้ออฟข้างบนบ้าน
น็อก
สวย
ไม่ตาย
ชัดเลย
มันตายเลยไม่ได้น็อก
ไม่ตาย
ขวาขวามาต่อ
ตรงไหน เออ
สายบนออฟไอ้ต่อสายบนตรงแทงน้ำ
ได้แล้ว
เห็น
น็อก
แทงน้ำหนึ่งบ้านแดงกูหนึ่ง
ตามหน่อยหรู
ไหนไม่เห็นเห็น
แทงอ่ะตรงแทง
ไม้พี่ต้นไม้
เพื่อนมันอยู่ต้นไม้
กำแพงบ้านแดงตรงกูหนึ่ง
มันจะไปชุบเพื่อน เจ็บ
แตก
นัดเดียว
ไอ้ red dot เฮียนี่แม่งกูไม่เอามันก็เข้าจังเลย
ออกไปเลยออฟ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมตามอยู่
แทงเหรอ
ขาม
อยู่มันแทงอ่ะเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชุบเพื่อนอยู่ เอามันขึ้นมันตายมันชุบไม่ทันเหลือตัวเดียว
เจ็บมันไม่ได้ปั๊มยา
วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งโดดลงน้ำไปแล้ว ขึ้นเขาก็โดดลงน้ำไปแล้ว
ตาย
สวย
อะไรข้างหลังวะ
ไอ้ตกตกตกไอ้สัตว์ตกไอ้เหี้ยเลย
ทำยาก่อนทำยาก่อนเอา
ไอ้ต่อมึงทำไม
ชุบได้ไหมนะ
ได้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 อยู่
บอยช่วยรับที่บอย
มันแน่นมาก
มีคนข้ามมา
บอทหรือเปล่า
ข้ามหายเนาะ
ใครยิงน็อตล้มอ่ะ
บนเขา
บนเขาบนเขา
เลย ไป
กูจะสั่ง
มองไม่เห็นเลยว่ะ
อ๋อดู
ตรงที่ผม mark เลยอะตรงหินอะบนเขาเราต้องหารถไปแล้ว
ไหนวะ
ไม่อยู่ กูตัด
ไอ้เหี้ยมันยิงก่อนออก
ออฟมึงไม่ขึ้นนักทีอ่ะ
มันโดนวงแล้ว
เข้าวง เรา มีรถ
เห็นมีแวบๆนะ
มีมอไซค์อยู่ไกลทั้ง
มีแมว
วิ่งไปเอามอไซค์ไปหารถ
อีเหี้ยเล่นกูแทบตายเฮ็ดแต่แม่
มันยา
โอ้ปาไม่ทันวันเนี้ยยาอย่างงี้
อันเด
เอ้ยมันมีรถสี่คนอยู่อ่ะเดี๋ยวไปเอารถสี่คนดีกว่า
มีคุณสี่ให้เอาเก็บไปให้
เอาวันอะช่วงเนี้ยเอาทุกอย่างอะเอาอยากได้จะยามากที่สุดตอนเนี้ย
ยาเก็บไปให้ด้วย เอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาอาจจะเอาจะยาก่อนมาขอปาสักทีก่อน
สักที
จ๊ะพี่อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ข้างหลังพี่อะ
ไหนวะ
บนเขา
พี่ส่งวงกันดีกว่าให้คนอื่นไปเก็บเอาจิ๊บ
พี่ต่อ
เราไม่มียานะ
ไลฟ์ในดิ
ต่อไอ้น็อตมีเลือดป่ะ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้
มันดีเลย
มัน60 fps ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเหี้ยมึงไม่รับเพื่อนเลยเหรอโอ้โหเหี้ยอยู่ยังกันแต่ฟ้า
มันต้องสมัครพรีเมียม
ไอ้ต่อเลือดมาดิ
ครับ
เร็วยกเอาต่อมาเลือดจะดิ้นแล้วเนี่ย
กูเป็นฮีโร่ตลอด
เอาคุณ
อยู่ข้างล่างใต้น้ำอยู่คนเดียวไอ้สัส
สี่เก็บไป
รถมอไซค์
ไอ้เหี้ยคนสี่ไปไหนวะ
หยิบเลสไปต่อจะไม่ได้เก็บกู ต่อคันเดียวมันจะไม่ดีนะต่อต่อเข้าใจพี่ดีกว่า
ไม่
ไอ้น็อตทุกผิด เดี๋ยวก่อนนะถ้าจะคว่ำกด อะไรนะ
รู้
ตีหนึ่งรอบไปหนึ่งรอบไปหนึ่งรอบไป
เรื่อง
ของ เฮ้ยโอ้ยสัตว์ไม่ชนได้ยังไงเนี่ยกู มึงพามาผิดที่แล้วไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยจะบึ้มตี้เลย
เลือดกับกูเลือดจะหมดตัว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกดผิด
ได้ bitrate ปรับตรงไหน เราบุ๊กเนี่ย bitrate streaming ได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ7,000แม่งเลยอ่ะ
เพราะว่า
ยังไม่จบเดี๋ยวต้องนับศพ
เอ้ย
เดี๋ยวก็ได้
ตีนอยู่เนี่ยตีนอยู่ขวามือวะน่ะ ถ้ามันไม่ยิงแสดงว่าไม่ใช่
ไหน
นัดเดี๋ยวก็ได้สี่ศพไอ้สัตว์
ตรงไหนวะ
สี่ตัวเชื่อกูดิ ว่าเพชร
น่าจะเป็นกูไอ้ต่อแล้วล่ะไอ้สัตว์เข้าเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยซ้ายมีคน
ก็ใช่ไง
โอ้ยบอด
ปืนมันยิงไม่ได้อะ เอาปืนออกมายิงอะวะ
ยิงได้ดิ ยิงขวายิงขวา เอาวงดีกว่าเรา
โอ้โห เดี๋ยวพี่มาร์คจุดเอง มึงฟัง in game เนี่ย พี่ไปเลยชุบ
ตะปูเปล่าตะปูเปล่าตะปูไม่ได้อยู่ในวงนี้
ซ่อมบ้านเด้อซ่อมบ้านเด้อ
น้ำมันเราจะหมด
เฮ้ย in game รถคว่ำหมดพวกมึง in game ด้วย
อย่างไกล
ไม่อะมาคุมแถวสกูไว้ก่อนไง
เฮีย
ไอ้ต่อ
สวยแล้ว มีคนหรือเปล่าไม่รู้
ดุนนี่ดุนนี่
มาชนรถหน่อย
ตีนวิ่งมาข้างหลังเพียบเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้ยไปชนกูทำเหี้ยอะไร
โอ้ชนกันเอง ขับมานิ่มๆแล้วก็ล้มนิ่มๆ
บอก
โอ้ยเหี้ยเกือบชนกูไอ้สัตว์
คือมัน
แล้วใครมันยิงมาเล่นเล่นเมื่อกี้วะ มันต้องไม่ใช่ดิมันเป็นขึ้นอ่ะ
กามารับเพื่อนดิโหลรถพังแล้วเนี่ย
อะไรวะไม่บอกอ่ะไอ้เหี้ยกู leader เนี่ย สเกลกับแอตแทกเกอร์ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไอ้สีเหลืองใครอ่ะ
เอา
อ๋อกูนะเพื่อน โทษโทษกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เนี่ยคนเริ่มเยอะแล้วไม่เอามงเหรอ
นี่มันมีอยู่
อ๋ออ๋อโอเค
มีคนที่อยู่แล้วที่
ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้บอกไปเลย
อัพกูล้มเลยเฮีย
เรียบร้อย เอามีคนชุบไม่ได้หนึ่งคนครับ
ไอ้สัตว์รถทับกูตายเฉยเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ คนที่หมา
มึงตีลังกาทำคุยเหรอ
โอ้ตาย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 
ชนชนชนมันเลยชนมันชนมันชนมัน
ไอ้เหี้ยบอยตายเฉย ไอ้บอยตายอ่ะ
รถ ก็ตอนแรกกูหล่นออกมาเลื่อนลงเหมือนมืออ่ะแล้วรถมันกระเด้งมาทับกู
โอ้ยไอ้เหี้ยน้องสาวสาวมือหักเลยไอ้เหี้ย
เขามีกระสุนเขียวนัดเดียว กระสุนเขียวนัดเดียว
ไอ้สัตว์หัวร้อนหัวร้อนเลยกูไอ้เหี้ย กูขอโทษเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ไปไหนเลย รถล้มตายกันหมด
กู
ไอ้สัตว์กดผิดจะกดยกหน้าไปไอ้จะกดหน้าลงไปกดยกหน้าไอ้สัตว์
ตีคนคุณภาพเลย
โอ้ยควันขึ้นเลยไอ้สัตว์
ยิงเลยให้ระเบิด
มา
รถใคร
มาขึ้น
ถ้ามันปรับบิเนตไม่ได้กูรู้เรื่อง